สวัสดี ORA วันนี้เราอยู่กับ ORA good cat นะครับ มาใส่โช้คครับผมโช้คก็จะเป็นสเปค standard โหลด แต่คันนี้ไม่ได้โหลดครับ เป็น standard เดี๋ยวเราดูรายละเอียดคร่าวๆกันว่าโช้คหน้าโช้คหลังหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่ 2 คันนะครับ มีรถ test 1คัน เดี๋ยวเราไปดูที่รถ test กัน แต่ว่าเรามาเหลากับคันนี้กันก่อน ก็คือคันนี้สเปค standard เป็น stand โหลดโช้คสามารถปรับโหลดได้ 1 นิ้วหน้าหลัง ก็คือโช้คสามารถปรับแข็งอ่อนได้ถึง 16 ระดับหน้าหลังตัวหลังมี mark เบอร์มีสกรีนบอกปรับได้ง่ายตัวหน้าก็จะปรับนับคลิกเอาตั้งแต่1ถึง16 นะครับผม ก็สำหรับ ORA คันนี้ครับก่อนจะติดคันนู้นก็ลูกค้าได้มา test คันนี้ก่อนครับ คันนี้ก็จะเป็นรถ test ของบริษัทนะครับ เป็นสเปคโหลด 1 นิ้ว ล้อแม็กก็เป็นขอบ 19 นะครับ ถ้าใครว่างก็มา test กันก่อนได้ก่อนตัดสินใจเรื่อง feeling นะครับ ก็อย่างคันนู้นก็ test คันนี้ก่อนพอ test ปุ๊บก็ติดปั๊บนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของรถกันว่า test แล้วอารมณ์เป็นยังไงแล้วทำไมถึง test แล้วก็เปลี่ยนเลยครับผมครับผม อันนี้ก็เป็นคุณพี่เจ้าของรถนะครับก็ได้มา
ครับ
test รถ Profender ก่อน
ครับ
รถ Profender ต่างจากรถเดิมยังไงพี่คันนี้ก็โหลด1นิ้ว119อ่ะ
เออตอนแรกรถไอ้เดิมๆที่ผมขับอะมันเด้ง ปัญหาคือ แฟนบอกว่านั่งหลังแล้วโหมันเด้งปวดหลัง แล้วเราลูกเล็กด้วยลูกนั่งหลังก็ค่อนข้างเด้งแข็ง
ก็
แล้วตอนลอง Profender ตอนแรกลองเบอร์8นะ
ใช่ครับ
ลองเบอร์8ขับโอ้โหทิ้งโค้งอะไรตอนแรกที่ออกไปรู้สึกเลยว่ามันต่าง ผมขอนั่งก่อนไงตอนแรก ขอนั่งด้านหลังเพราะด้านหลังคือจุดที่มีปัญหา นั่งหลังผมรู้สึกเฮ้ยมันไม่แข็งเหมือนเดิมอ่ะมันรู้สึกนั่งสบายขึ้น แล้วตอนขับไปพักหนึ่งเลยบอกว่าเฮ้ย ลองลดเบอร์ลงหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยลองให้เขาปรับลงเบอร์5ปรากฏเบอร์5นี่นั่ง สบายเลยชิลเลย
นั่งก็นั่งนิ่มกว่าเบอร์ 8นะครับ
ก็สำหรับรถโหลดแล้วก็ล้อใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ เวทปรับเป็นเบอร์5นั่งรู้สึกนั่งสบายนั่งรู้สึกสบายมาก
เดี๋ยวเรามาลองรถเดิมกันรถเดิมล้อเดิมของคุณพี่เขาว่า feeling จะออกมาเป็นไงจะต่างกับล้อ19มากแค่ไหนต่างจากรถเดิมๆ standard เนี่ยต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ
ต่างจากของเดิมเยอะ
ก็ต่างพอสมควรนะ
อะไรที่ต่างบ้างพี่
ก็ ไอ้เกาะถนนกว่าเลยไอ้มันก็ไม่เชิงเกาะถนนกว่านะมันก็เกาะถนนนะ
ของเดิมว่าเกาะ
แต่อันนี้ มันเกาะแบบ
ของเดิมหนึบมาก
เออมันเกาะแบบหนึบอ่ะอันนั้นมันเกาะแบบแข็งอ่ะ ระยะเด้งมันไม่ค่อยอันเก่าอะระยะเด้งมันไม่ค่อยเยอะไงตอน คือมันคุมระยะเด้งไว้สั้นมากมันเลยรู้สึกแข็งไงเด้ง
เขา
นั่งหลังเนี่ยปวดหลังเจ็บหลัง
ถ้าพูดตามหลักก็คือให้ตัวน้อยไปหน่อย
น้อยน้อยไปอ่ะให้ไปเลยอ่ะไม่ใช่น้อยไปหน่อยอ่ะน้อยไปเยอะ เมื่อกี้ระหว่างขับมาจากบ้านก็ ลองสังเกตก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมาลองฮะก็เลยสังเกต ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อมันให้ตัวน้อยไงมันเลยทำให้แข็งมาก ส่วนอันนี้มันให้ตัวได้พอดี ก็ทำให้ทุกอย่างมันลงตัวพอดีมันก็ขับสบายดี
อันนี้ก็130กว่านั่ง
อืม
นั่งเพลินๆนี่ก็130นะ
อืมไม่รู้สึกเลยว่า130เอออันนี้อีกข้อนึงเมื่อกี้ไม่รู้สึกว่า130นะ
มันขับ
หรือว่ายังขับอยู่ร้อยนิดๆเออ
<laughs> ใช่ครับเนี่ย
ก็เกือบแม็กแล้วนะ
ที่เขาบอกว่าเปลี่ยนโช้คแล้วจะขับรถเร็วขึ้นด้วยอัตโนมัติ
เออขับรถเร็วไม่รู้ เดี๋ยวไป130ไม่รู้ตัวเลยก็ดีเออนั่นแหละคือรถดีโชคดี โชคดีช่วงล่างดีก็
เราจะ180 นี้ข้างทาง
แต่สำคัญอย่างหนึ่งเบรกต้องดีนะ
ใช่เป็น
เบรกไม่ดีงานใหญ่
ไม่
อืม
ครับทางนี้ครับ อันนี้ก็กลับมาแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาเล่า feeling โดยรวมกันเป็นไง ประทับใจไหมพี่
ก็โอเคประทับใจเลยครับดีก็ค่อนข้างดีแล้วก็ เกาะถนนดี ไม่เด้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นเกาะถนนแบบนุ่มนวลที่บอกเหมือนในรถอะ
ครับ เป็นโช้ค strut โหลดที่นิ่มนวลอยู่นะพี่
ใช่เป็นสัตว์โหลดที่โอเค
ครับ
ล้างความเชื่อเดิมไอ้ที่บอกสัตว์โหลดมันจะแข็งอะไม่นี่ยิ่งไอ้คันที่ไปลองตอนแรกยิ่งโหลดลงนะและล้อใหญ่ด้วย มันก็ไม่ได้จะรู้สึกแข็งนะมันก็ขับดี
อีกหนึ่งคำถามที่อันนี้ถามจาก feeling ตามจริงอะโหลดกับไม่โหลดเนี่ย แตกต่างกันยังไงพี่โหลดมีข้อดีไหมหรือว่าไม่โหลดมีข้อดีไหมที่หลังจากที่ได้ลองมาสองคันแบบติดต่อกันเนี่ย
เฮ้ยมันไม่รู้สึกว่ะก่อนหน้านี้ขับรถโหลดอะมันจะแข็งจริง
ครับ
มันจะรู้สึกเด้ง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 นะแล้วแต่โช้คยี่ห้อด้วย
ครับ
แต่อันนี้ขับโหลดกับไม่โหลดไม่รู้สึกแตกต่างมันเหมือนขับเหมือนกันเออใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียง
feeling ใกล้เคียงไหม แล้ว ถ้าแบบโหลด
แต่เกาะถนนดีกว่านะรถโหลดอะโหลดลงมันเกาะถนนดีกว่าทิ้งโค้งทิ้งโค้งเมื่อกี้ไปลองซัดแรงๆกันมามันก็รู้สึกดีกว่านะ
ครับ ก็
แต่แค่ตอนแรกเข้าใจว่าไอ้โหลดแต่มันต้องแข็งไงไม่แข็งเลยรู้สึกดีอะ
ได้ครับ
ดีกว่านิ่มกว่า
ก็จะได้เป็น ที่การตัดสินใจครับสำหรับ ORA Good Cat
ครับ ครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆครับผม
ครับผมยินดีครับ
ก็ ได้มา test รถกับเราก่อนแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนเลยทันทีนะครับสำหรับ
ใช่
ORA
จบไปเลยจ่ายตังค์ โอเค
ครับตัดสินใจไวครับผมครับผม
ใช่ สวัสดีครับ